นายยอดตั้งใจปั่นจักรยานทุกวันเป็นเวลา สี่สิบเก้า วัน โดยให้ได้ระยะทางรวมต่อสัปดาห์เพิ่มขึ้นเป็น สอง เท่า จากสัปดาห์ก่อนหน้าเสมอ ถ้าสัปดาห์แรกเขาปั่นได้ระยะทาง ยี่สิบ เขาจะปั่นได้ระยะทางกี่กิโลเมตรในสัปดาห์สุดท้าย เขาให้หน่วยเป็นวันมา แต่ถามสัปดาห์ โอเคนะ น้องเปลี่ยนก่อน สี่สิบเก้า หารเจ็ดเนาะ แล้วก็เป็น เจ็ด week นะคะ เจ็ด week อ่า สัป เพิ่มขึ้นหรอ เป็น สอง เท่าของสัปดาห์ก่อนหน้า เพิ่มขึ้นเป็น สอง เท่าของสัปดาห์ก่อนหน้าเสมอ โอเค อันนี้ R เป็น สอง นะ แล้วก็สัปดาห์แรก วีคแรกปั่นได้ระยะทาง ยี่สิบ กิโลเมตร เอ หนึ่ง เอ หนึ่ง นี่แทน วีคที่หนึ่งนะคะ วีคหนึ่งนะคะ เขาบอกว่าได้ ยี่สิบ แล้วก็บอกว่า เอ่อ สัปดาห์ถัดไปเนี่ย เพิ่มขึ้นเป็น สอง เท่าของสัปดาห์ก่อนหน้า เพิ่มขึ้นเป็น สอง เท่า ก็หมายความว่าสัปดาห์ที่สองปั่นได้ สี่สิบ อันนี้เอายึดหลักตามความเป็นจริงเลยนะ เออ เพราะฉะนั้นสัปดาห์ที่สองก็จะปั่นได้ สี่สิบ อันนี้ก็จะเป็น เอ สอง โอเค แล้วถามว่าเนี่ยมันมีกี่วีค เออ มีกี่วีค มี เจ็ด วีคอะ โอเค ก็จะเป็น เอ สาม เอ สี่ เอ ห้า เอ หก แล้วก็ เอ เจ็ด นะ ได้ไหม ได้เนอะ โอเค เอาแบบ คิดแบบ คณิตคิดเลขเร็ว มันเพิ่มขึ้นทีละสองเท่า มันเพิ่มขึ้นทีละสองเท่านะ โอเค มา เริ่ม เปลี่ยนพี่ปั้นเปลี่ยนปากกาสีก่อน เพราะเดี๋ยวเราจะคำนวณแล้วนะคะ อันนี้คูณสองได้แปดสิบ แปดสิบคูณสองเป็นร้อยหกสิบ ร้อยหกสิบคูณสองเป็นสามร้อยยี่สิบ สามร้อยยี่สิบคูณสองได้หกร้อยสี่สิบ หกร้อยสี่สิบคูณสองได้หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ นี่ไง สัปดาห์ที่เจ็ด นะคะ ปั่นได้ระยะทางเท่าไหร่ ตอบข้อสี่ ไม่ต้องแทนค่าสูตร เสิร์ชอะไรให้มันวุ่นวายใจนะจ๊ะ ตอบแค่นี้ไป หรือน้องบางคนบอกไม่ได้ค่ะพี่ปั้นชีวิตนี้หนูต้องใช้สูตรค่ะอ๋อได้จ้ะ พี่ปั้นก็โอเคนะคะ เอ่ออันนี้ก็จะเป็น เอ เอ็น ค่ะ เท่ากับ เอ หนึ่ง คูณ R ยกกำลัง n ลบหนึ่งแต่เราต้องการ week ที่ เจ็ด ก็คือ เอ็น เจ็ด นั่นเอง อันนี้ก็จะเป็น เอ เจ็ด นะคะ เท่ากับ เอ หนึ่ง คูณ R ยกกำลัง หก พี่ปั้นแทนค่าอย่างเดียวเลย เอ หนึ่ง เป็น ยี่สิบ R เป็น สองจ้ะ แล้วก็ยกกำลัง หกซะ เออ อันนี้หนูก็ได้เป็น ยี่สิบ คูณ หกสิบสี่ ผลลัพธ์ก็ได้ หนึ่ง ศูนย์ เออ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ เช่นกันนะจ๊ะ คิดแบบวิธีไหนก็ได้ เอาจริงๆ ขอให้ได้คำตอบ คือเราสน คือในตอนที่สอบอะ เราสนใจว่าคำตอบมันถูกหรือเปล่าไง เออ แต่ แต่ process ระยะทาง แต่ว่า process ตอนที่คิดน่ะ ขอให้มันแบบมาด้วยนี่ความสุจริตนะ นะคะ